สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาร์ตี้หง Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะหงก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ในช่องหงดูแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดนะคะ ระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมถึง 23 กันยายนนะ 23 สิงหาถึง 23 กันยานะคะ ก็ ในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็สามารถนะคะ ดูที่รายละเอียดใต้คลิป หรือว่าอยากดู Pick a card ในเรื่องของความรักสามารถไปที่ช่องมาร์ตี้หง Channel ได้นะคะ เราจะไปดูกันว่าชาวราศีกันย์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ความรักการงานการเงินนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีไพ่นะคะ The Wheel of Fortune Four of Cups Three of Cups Temperance Ace of Cups Emperor Six of Pentacles King of Cups Four of Wands แล้วก็ Knight of Swords นะคะ มาดูซิว่า ชาวกันย์เป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของความรักนะคะ เปิดออกมาแล้วค่อนข้างที่จะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกันย์นะช่วงนี้นะคะ Energy ของไพ่ที่ขึ้นตอนนี้ของหงนะจะเป็น ความรักนะคะของคนที่ไม่ชัดเจนนะ คนที่ไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ค่อนข้างดีมากๆเลย นะคะ การที่ไม่ชัดเจนเนี่ยความไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ 6 เหรียญตรงนี้ The Emperor นะ King of Cups นะคะ คนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ใจดีนะคะ อายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์ เลิกราหย่าร้างมาก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำมีความมั่นคงอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เช่นกันนะ คือคุณกับเขานะคะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนอบอุ่นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีความอบอุ่น เป็นผู้ชายก็มีความอบอุ่นนะคะ คือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็คิดถึงใจเขาใจเรานะคะ ดูแล take care คุณเป็นอย่างดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรู้สึก หรือในด้านวัตถุนะคะ เร็วๆนี้เนี่ยหงมองว่าจะมีการ offer หรือว่าจะมีการ commitment นะคะ ในบางคู่เนี่ยอาจจะมีการตกลงกันแล้วว่า อาจจะแต่งงานนะคะ มี commitment มีการ ย้ายถิ่นฐานนะคะ บางคนอาจจะคบกับคนที่อยู่ทางไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือโอเคถึงแม้จะมีการตกลงปรงใจกัน หรือมีการกำหนดวันนะคะ ในการที่จะ แต่งงานนะคะ เพราะว่าไพ่แต่งงานค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะ มันมีไพ่ Ace of Cups นะคะ 3 ถ้วย แล้วก็ไพ่4คทานะคะ คือ เร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่า มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเร็วนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงาน การจัดจานเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ย มันค่อนข้างมีอุปสรรค ตอนนี้คุณเองอาจจะต้องอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ จำอยู่ในสภาพที่ต้องรอคอยไปก่อน การแต่งงานหรือการมี commitment ครั้งนี้จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะคะ ไหลมาเทมาไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ เป็นที่ดินอะไรต่างๆที่เป็นโชคใหญ่ของคุณนะคะ จะได้มาพร้อมกับการมี commitment นะ คนคนนี้พร้อมที่จะดูแล take care คุณนะคะ อย่างให้มีความสุขนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันอาจจะทำอะไรไม่ได้บ้าง ตอนนี้อาจจะต้องจำยอมอยู่ในสภาพที่ต้องรอคอย เพราะว่า จำนนเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ แต่ว่าปลายปี เอ้ย ไม่ใช่ปลายปี หมายถึงในอนาคตนะคะ มันจะมีแนวโน้มได้เดินทางหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าใครที่กำหนดวันก็ไว้ก็ต้องอาจจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการจัดงานนะ แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรใหญ่โตเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เอ้ยไม่ใช่คนที่อยู่ในราศีกันย์นะคะ ก็ มีแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีได้พัฒนาได้โชคได้ลาภนะคะ ได้ทรัพย์สินมาจากการ มีความสัมพันธ์กัน หรือว่าการลงหลักปักฐานกันนะ ในบางคู่อาจจะเป็นคนเพศเดียวกันก็ได้นะคะ เนี่ยได้ตกลงกันนะคะ อาจจะเป็นคนเพศเดียวกันก็ได้นะ คนรักนี่เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงทีเดียวนะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหงมองว่า คุณเองช่วงนี้นะกำลังจะมีความรักเข้ามานะคะ มีอัศวินหนุ่มนะอาจจะมีสาวก็ได้หรือหนุ่มนะคะอาจจะได้เจอกันจากทางออนไลน์ได้คุยได้คบกันจากทางออนไลน์นะคะแล้วก็จะสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วทีเดียวมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตนะคุณสองคนเหมือนเคยคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะเหมือนได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะถึงแม้ว่าต่างคนต่างอยู่อาจจะไม่ได้เจอกันแต่ก็ได้คุยกันได้มาเจอกันทางออนไลน์นะคะจะพบรักทางออนไลน์มีการพูดคุยสนทนากันอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือเป็นชาติเดียวกันก็ได้นะคะที่อยู่กันคนละถิ่นคนละที่อาจจะทำงานราชการหรือว่าอยู่ในหน่วยงานที่ต้องช่วยเหลือสังคมนะคะ เป็นหมอเป็นเจ้าของได้หมดนะคะที่เป็น entertainment ก็ได้นะคะ เจ้าของร้านอาหารหรือไม่ก็เป็นหมอก็ได้นะคะเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนด้วยให้ความบันเทิงก็ได้นะคะ เป็นคิงถือถ้วยแล้วก็เป็น Emperor นะมีลักษณะ ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะหรือว่าทำงานราชการก็ได้นะคนคนนี้นะคะหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ยังได้นะคุณจะพบเจอนะคนโสดชาวราศีกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปกินไปดื่มนะเพราะว่ามันมีอุปสรรคนะอาจจะต้องอยู่ในที่ของตัวเองไปก่อนแต่ว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะก็อาจจะได้เดินทางมาเจอกันได้ไปกินข้าวหรือว่ามีการนัดพบกันนะทำให้คุณสองคนนี้คุยกันถูกคอมากขึ้นนะคะจะเป็นรักที่แบบเจอกันแล้วก็ถูกอกถูกใจกันเลยนะคะ Ace of Cup นะตอนนี้อาจจะต้องคุยกันทางออนไลน์ไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะ สำหรับ การงานนะคะชาวราศีกันนะช่วงนี้ถึงแม้ว่าคนอื่นนะคะอาจจะอยู่ในสถานะที่อาจจะลำบากนะคะอาจจะต้องออกจากงานหรือไม่ก็ถูกบีบคั้นนะคะ งานลดลงอะไรประมาณนี้แต่สำหรับชาวราศีกันนะหงมองว่ารายได้ของคุณยังเข้ามาไม่ขาดนะคะ Wheel of Fortune ตรงนี้แต่ว่าได้เข้ามาตัวคุณเองก็ต้องจ่ายออกไปต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวต้องช่วยเหลือคนรอบตัวนะคะมีเรื่องให้ต้องใช้ออกไปเข้ามาเต็มแต่ก็ต้องโดนตัดนะคะ แต่ยังไงอย่างน้อยก็มีอะไรเข้ามานะ มีงานมีการหรือมีเงินเข้ามานะคะถามว่าเจ้านายคุณ นะคะค่อนข้างที่จะ support คุณนะสำหรับชาวราศีกันนะเขาค่อนข้างเอ็นดูคุณนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support อยู่แต่ว่าในเรื่องของบริวารเนี่ยเป็น Knight of Swords นะเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะต้องระวังศัตรูในที่ทำงานนะคะคนที่ไม่หวังดีหรือคนที่คอยอิจฉาคุณเพราะว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ย คุณ มีแนวโน้มที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ดีนะคะแต่เนื่องจากความสามารถของคุณนะผมมองว่าคุณเองจะได้รับการโปรโมทหรือว่า มีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นนะคะได้มาพร้อมกับเงินเดือนที่ขึ้นหรือว่าตำแหน่งที่ขึ้นทำให้คนใต้บังคับบัญชาหรือว่า เพื่อนร่วมงานที่อาจจะอยู่ต่ำกว่าคุณเนี่ยเขาไม่แฮปปี้นะคะหรือว่าไม่พอใจต้องระวังศัตรูในที่ทำงานด้วยนะคะเขาคอยอาจจะอิจฉาอยู่นะคะ Knight of Swords ตรงนี้นะ ส่วนคนที่นะคะคนที่อาจจะรอเงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินที่ ขอยืมหรือว่าขอกู้นะคะจากแบงค์นะคะ ขอยืมขอกู้จากคนที่เขาปล่อยกู้หรือว่าสถานที่ราชการที่เขาจะมีให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนที่ยืมกู้หนี้ยืมสินคุณไปนะมีแนวโน้มที่จะได้คืนอยู่นะคะเขาจะคืนมาเป็นก้อนเลยหรือว่าเงินที่คุณรอคอยเงินตกเบิกเงินที่คุณขออยู่ในระหว่างการอนุมัติเนี่ยก็จะได้อนุมัตินะคะจะได้เงินก้อนเข้ามานะคะเอามาใช้จ่ายได้นะคะมีโชคมีลาภนะ แล้วก็นะคะมีอะไรอีกนะ คนที่รองานอยู่นะคะคนที่รอสัมภาษณ์งานหรือรองานรอเรียกตัวรอสัมภาษณ์งานคุณมีแนวโน้มที่จะได้เรียกตัวนะคะได้เริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงได้งานใหม่ๆได้งานที่คุณชอบนะคะคนที่สัมภาษณ์เขาก็ค่อนข้างเอ็นดูคุณหรือว่า เข้าไปในที่ทำงานใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะอบอ้อมอารีนะคะอบอุ่นนะคะมันมี Ace of Cup 6 เหรียญนะคะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีความมั่นคงหรืออาจจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับราชการหรือต่างชาติก็ได้ นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานพวกฟรีแลนซ์หรือว่างานค้าขายนะคะช่วงนี้ดูเหมือน รายได้คุณก็ยังพอมีนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะนิ่งๆบ้างนะคะสี่ถ้วยตรงนี้คุณอาจจะเบื่อคุณอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรลูกค้าอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าคุณก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะถ้าใครที่รอเงินเอามาผ่อนต่อหรือว่าเอาเข้ามาหมุนในร้านก็คุณก็จะได้นะจะมีคนหยิบยื่นเงินมาช่วยเหลือนะคะได้เข้ามาคุณก็ต้องจ่ายออกไปแต่ว่ามันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะคะยังไม่ดูแล้วมันยังไปได้ต่อนะคะยังไปได้ต่ออยู่อย่าไปเครียดนะคะสำหรับชาวราศีกัน นะคะ ก็นะคะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันความรักนะคะค่อนข้างลงตัวรอจังหวะที่จะได้เจอกันหรือมีงานเฉลิมฉลองงานแต่งงานได้รับทรัพย์สินมรดกหรือว่าเป็นเงินสินสอดหรือว่าเป็นเงินที่มาพร้อมกับการลงหลักปักฐานนะคะแล้วก็คนโสดก็มีแนวโน้มที่จะได้เจอคนรักนะคะจากออนไลน์นะได้พบได้คุยกันได้ถูกใจกันเป็นพรหมลิขิตนะคะส่วนในเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามที่พูดไปเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีกันดวงค่อนข้างดีอยู่นะคะเมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้วนะคะมีแนวโน้มที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้เหมือนกันนะที่ใครที่กำลังจะเปิดร้านนะคะกำลังลงทุนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะ นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นร้านอาหารหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับขนมนมเนยเป็นอาหารเป็นร้าน Import Export ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมด แต่ว่าจะหนักไปทางพวกเกี่ยวกับอาหารแปรรูปหรือเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดือนหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ